บ่าวทอนสาวแอชวนไปบุนอีแล้วทุกคน
ได้เมื่อ
มาเด้อทุกคนกินข้าวเช้านำกัน
ตัดภาพมาตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วเนาะทุกคน เราจะมานึ่งข้าวก่อน
ซอยแล้วเข้าก่อนซอยเข้าก่อน มื้อนี้นึ่งข้าวน้อย ซอยข้าวแล้วพอดีแจ้งคัก เราจะมาเกือบไปใกล้ๆก่อนมื้อนี้ ก้อยห่ำก่อน ต้มหมด เอาหับมันกระมูกะ บ่ได้ไปเอาบอนอยู่ไห้อีไปเอาแต่มื้อนั้นแหละ ก็แล้วสาวไปเอาอีมื้อชุดนั้นมาต้มมื้อ บรรยากาศหลังฝนตก สดชื่นเลยเด้ทุกคน คืนนี้นะงูมากินมะม่วงหล่นนะมันยำกรบเกล็บกรบเกล็บสิ งามเลยทุกคนนะเห็นโหสุกอยู่ เป็ดก็น้อยเฮาน้อยเฮาเลยทุกคนเอ้ย เพราะว่าเฮาขายมื้อนั้นก็โชกโต บ่มีเงินใช้อันบ่มีเงินซอยดอกค่ะทุกคนเอ้ย มื้อดองกัน ดอกนั้นนะทุกคนน้องดอกน้องสะพัดน่ะน้าสาวขายน้าสาวบ่มีเงินซอยดอกกับเจ้า ขายไปสองโต ไข่ไก่ใส่เบิดเกิน
จุมเฮานี่แหละ สองเอ็ดมาอันนั้น สอง
สองชื่อตัวหนึ่ง กินเลย โจกหาหัวอาหารก่อน เบิ่ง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  หาเบิ่งแน่ เอาเกลืออยู่ ย่านแต่บ่ได้กินเบิ่ง โอ้โห นี่จะบ้ากินดอก มันบ่เยอะห่ำละลานะบ่มีต้ม
มันย่าน
เอ้า เบิ่ง อย่ามาไปล่ะ อ้าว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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งอืม หลานมันจะเป็นอาหาร คืออาหารกัน
สบายดีบ่ทอนสะแอ
สวัสดี
สบายดี
มื้อนี้กะบ่ทอนสะแอเชิญไปบุญอีแล้วทุกคน
นะเมื่อบุญบ้านนะ
โอ้ฮอดบุญบรรณปอดแล้วนะพอได้
<laughs> บุญบ้านบ่ทอนมื้อนี้
บุญบ้านได้มาเลยเอาส่วนสาวน้อยไปดิ้นบุญไปหาตู้ชิ้น
เมื่อตู้ซีนเธอมาทอน
สะแอนี่ไปตู้แต่เช้าแท้
โย่ข้าวเช้าก็มากินอยู่พุ่น
แต่ไปตะวันนี่เองนะ
เออ
มาหวานนี่พอได้กินซีนซ้ำ
มาก้อนวันนี้
<laughs>
เขามีห้าแล้วห้าซิ
ฟังเบิ่งทุกคนเอ้ยบ่มีผู้อยู่เฮิรน
อะไรอย่างน้อย
ตอนบ่ายสารน้อยไป
แม่น้อยกะไปจอบไม่เท่าทุกคนเอ้ยยังบ่ทันได้มาจอบไม่เท่าอยู่เซโปน
แต่สาย 7-8 โมงนี้ไปแล้วไปแล้วกันแวะดิน
เพิ่นบ่สบาย พอกะค่ะว่าเฮ้อไปแห่กินเหล้านำไปอันแห่กินเหล้าบ้านจัดท่าทุกคนเอ้ยต้องได้ไป
เออฝนตกคักเช้านี้นะ
จักมีน้ำบ่เนาะฝนตกคือว่าแห้งคือว่าน้ำเพิ่น
คู่เฮิรน แห้งเติบแต่ว่าน้ำบ่อั้ง
หางอยู่นะ
แห้ง
สิมาเฮ็ดกินกันวันนี้ทุกคนปิ้งเขต เฮาการคืนนี้ล่ะ หนีบก่อนบัดนี้ เฮาใส่ได้ทุกคนเอาเขตเฮากันนี่บางตัวมีไข่กับไข่จะอ้อน้ำนะ ไข่ได้ตัวนี้นะ คิดหน้ามีไข่ เสื้อหน้าตัวมีไข่บ่ใส่เดี๋ยวเพื่อความคัก คิดหน้าตัวใหญ่ๆเลย เฮาปิ้งบ่ได้หมดนะทุกคนยังอยู่ ยังโกบกับเขียดนา ปิ้งสองปิ้ง ใส่เกลือ นี่ ถ่านยังบ่แห้ง มันปึบปึบปึบมันเนี่ยทุกคน นี่ โอ้ นี่ เริ่มแห้งแล้วทุกคน พอทอดกับสาวเอชวนไปบุญกันละน้อยบ่ได้ไปดอกทุกคนเอ้ย เพราะว่าบ่มีคนอยู่เฮือนบ่มีผู้อยู่นำแม่เฒ่าแม่ละน้อยก็ไปเซโปนเมื่อวานนี้ ไปจอบแม่เฒ่าผู้ละน้อยไปจอบตอนนั้นเลยทุกคนเพิ่นโซ่ บาละกะป่วยนะทุกคนป่วย แม่น้อยก็เลยไป ยังบ่ทันได้มา ผัวละน้อยกับไปอันนั้นนะทุกคน แบบเป็นบ้านศรัทธาบ้านละน้อยกับบ้านบ่ทอนบ้านนาปอดนะ เวลามีบุญบ้านนาปอดกะจะไปแห่กินเหล้าเวลาบ้านละน้อยมีบุญกะไทบ้านนาปอดมาแห่กินเหล้า ไปแห่กินเหล้าถ้าบ่ไปกะบ่ได้ทุกคนเอ้ย บ้านเมืองก็ไป มีแต่ละน้อยกับบ่าวขาวบ่ลิงอยู่เฮิ่นกะก็ไปเท่า น้าสาวก็ไปโรงเรียน ก็เลยบ่ได้ไปบุญกะ
เลย
แห้งไหม้ได้ทางนี้ สุกแล้วทุกคน ปิ้งเขียดเฮากะสุกแล้วสุกแล้ว ปิ้งเขียดสุกแล้วน้อยก็สิไปอาบน้ำก่อนบัดนี้ทุกคนเอ้ยยังบ่ทันอาบน้ำอาบน้ำมาจังตำมะโถ มาตำมะโถก่อนบัดนี้ มะโถเฮาโหยแล้วทุกคนเอาซื้อเอานี่ มื้อนี้บ่มีมาเล่นซื่อ มื้อนี้บ่ได้ซื้อมาเล่น ซื้อมะนาว นี่รูปผักหนามเมื่อคืนนี้ ปิ้งเขียด มาเด้อทุกคนกินข้าวเช้านำกัน ปิ้งเขียดตำมะถั่วแซ่บๆ ไม่เท่าน้อยป่ะใช่โอ้เมื่อละไข่มันนาเขียดกะวะ
กินแล้ว
กินไปแล้ว
จ้ะ
ขาเขียด กินข้าวน้ำไม่เท่า
เห็นเบอร์หนาก็
อืม
เห็นเบอร์หนาก็
อืม
เมื่อไปตลาดเลย เมื่อไปขายปลาให้ดี
อะไรเมื่อใคร
ไปดูยังไงป่านะ
แต่เท่งเอาบ้าน น้ำบะโห
สลัด อ่อนเขียวคัก เอาบะขามนะ ขาเขียด กระตุกกระงับงับ
ไปทางนี้ก่อน
สู้ชีวิตเบสกะ บริงบขาวกับมาเลยทุกคนเอ้ยบริงบขาวห้ามไห้เอาควายออกเมื่อเช้านี้แล้วก็งัดมันเลย แซ่บบริง ข้าวกับปิ้งเขียด หาตุลาบอกกินน้ำ เฮากินข้าวเช้าแล้วกลับไปหายไปโซนคือเก้าวันนี้กันทุกคนเอ้ย ก้นมันต้น ฝนตกเสื้อมันต้นชุ่มชื้นแล้วบัดนี้ ต้นไม้เขียวอ่อนแล้วทุกคนเลย มันหักอะก้นเหลมือเลยพละจังปั้นยังบ่ทันปั้น ฝนตกเมื่อคืนนี้พอร้อยเฮามาโปกเว้น ไม่อี